สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่ review ว่าไปเจอร้านนมเนยเบเกอรี่ใน LINE MAN วันนี้ก็เลยมาบุกถึงหน้าร้านเลยที่พระราม9ซอย41 คือเข้าซอยมาแล้วก็เลี้ยวขวาตรงคาเฟ่นี้แล้วก็ตาม map เลยแล้วก็จะเจอนมเนยเบเกอรี่
คือที่ต้องมาบุกถึงหน้าร้านเพราะว่าใกล้วันแม่แล้วไงแล้วแม่ชอบขนมปังร้านนี้มาก โดยเฉพาะชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อน คือก็เลยจะซื้อไปฝากแม่เลยแบบจุกๆ
ที่ชอบร้านนี้เลยนะเพราะว่าขนมปังเขาทำสดใหม่ราคาถูกแล้วก็แบบเอาไปแช่ตู้เย็นเอาออกมาอุ่น คือยังไงมันก็แบบยังนุ่มอร่อยอะแบบชอบมาก คือถ้าใครผ่านมาแถวเนี้ยอยากลองให้มาแวะดูที่หน้าร้านมากคือแบบของเยอะสุดๆแบบเหมาะกับเอาไปฝากที่บ้านฝากพ่อฝากแม่มากๆอะแล้วคือร้านเนี้ยเขาการันตีว่าปลอดภัยไร้ไขมันทรานส์นะทุกคน ฉันชอบอันนี้มากครีมชีสลาวากับทอฟฟี่เค้กคือแบบถูกสุดๆ353ชิ้น100แล้วก็ซื้อไปประมาณนี้เลย แล้วก็จะได้ถุงแบบนี้แล้วก็บอกแม่ว่าแม่เอามาฝากล่วงหน้าวันแม่เนาะและเธอก็กินแบบฟินเกินรู้แล้วจ้าว่าชอบจ้า แต่คือมันอร่อยจริงๆ แบบชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนแบบครีมดีมาก ตัวนี้เป็นบัตเตอร์ครีมอัลมอนด์คือขนมปังนุ่มๆ กับครีมแบบอ่อนๆ หวานน้อยคือแบบนัวมากปังแฮมมายองเนสกับหมูหยองมายองเนสก็คือแช่ตู้เย็น1คืนแล้วเอาออกมาอุ่น ก็คือแบบมันยังนุ่มยืดแบบ คือมันดีมากทุกคน ตัวเนี้ยเป็นขนมปังนมสดหินอ่อนใช่ไหมที่ซื้อมากล่องละ50 บาท ฉันก็เอามากินกับเนยถั่วแล้วก็ราดน้ำผึ้งคือแบบโหเธอฟินเกิน
ถ้าใครไม่สะดวกไปที่หน้าร้านก็สามารถสั่งได้ในแอป Lineman แล้วก็ Robinhood เลยทุกคน แต่ว่าราคาจะสูงกว่าหน้าร้านนิดนึง แต่ว่าในแอป Robinhood อะค่าส่งถูกมาก